เสร็จสักทีนะ มาเรียกำลังกลัวผีล่ะ <laughs> รู้สึกเหมือนจะรู้จักมาเรียมากขึ้นแล้วล่ะ ฉันว่าระยะห่างของเรามันกำลังจะปิดแล้วล่ะ ฮ่าย พอมาคิดดูแล้วพระจันทร์เต็มดวงใกล้จะมาถึงแล้วสินะ จากการที่แปลงร่างไปปีที่แล้ว ถ้าไม่ใช่เดือนนี้ก็คงเป็นเดือนหน้า แล้วฉันจะอธิบายให้คนอื่นฟังยังไงดีล่ะ ไอ้ ฉันคงต้องแอบออกไป ฉันไม่อยากสร้างปัญหาให้สองคนนั้นเลย ฉันควรจะจัดการด้วยตัวเองดีกว่า ฉันต้องการหาทางแก้ไขที่จะไม่ต้องให้ใครเจ็บปวด โดยเฉพาะกับมาเรีย อืม ยังเหลือเวลาอีกนิดนึงกว่าเงินจะออกแฮะ เวลาทำงานนี่มันช่างยาวนานเลยขนาดนี้เนี่ย และฉันก็กำลังถูกตามตั้งแต่เลิกงานแล้วสิ อืม ไม่ใช่มนุษย์ด้วย เอ๊ะ เธอหายไปแล้วเหรอ กำลังหาฉันอยู่เหรอ อ๊ะ ต้องการอะไรล่ะ ชิ เอ๊ะ ไม้เสียบวะเนี่ย หนีไปแล้ว เธอเป็นใครกันแน่นะ หรือว่าจะเป็นนักล่าแวมไพร์ คงไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก รีบกลับเข้าบ้านดีกว่า เธอไม่ตามฉันมาเหรอ เจ้าหัวแดงแข็งแกร่งจริงๆ ถ้าสู้กันซึ่งซึ่งหน้าฉันก็ไม่มีวันชนะได้แน่ แต่อาจจะมีโอกาสในวันที่พระจันทร์เต็มดวงก็ได้ แต่ถ้าเสี่ยวหลานแปลงร่างในเดือนนี้แล้วก็ ฉันควรจะรีบตามหาเธอให้เจอซะ บาเรียอยู่ไหนกันนะ หืม เจอละ อ่า อีกแล้ว คนที่ไม่รู้จักจุดยืนของตัวเองเนี่ย ต้องการอะไรจากไอ้ต้าหูฉันงั้นเหรอ เออขอโทษด้วยนะคะ <laughs> เออขอบคุณนะ ฉันช่วยเธอไว้หลายรอบแล้วนะ เธอจะตอบแทนฉันยังไงดีล่ะ เอ๊ะ งั้นฉันจะให้เธออย่างที่เธอต้องการละกันนะ งั้น เธอ เอ๊ะ อย่าพูดอะไรแบบนั้นสิ โอ๊ะ ฉันไม่ได้พูดเล่นนะ ฉันฝันอะไรแบบนั้นเลยนะ พวกเธอสลับร่างกันชัดๆเลยล่ะนะ แบบนี้ฉันจะรับไหวได้ยังไงล่ะเนี่ย อ่าฉันสงสัยจังเลยนะ ว่าถ้าเกิดมาเรียผมหางม้าเนี่ยจะเป็นยังไงกัน เอ๊ะ ฉันอยากให้เธอลองดูจังเลยนะ อ๋อ พอเธอพูดอย่างนั้นฉันก็สงสัยเหมือนกันนะ ใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะ เออเออ อ๋อ แย่แล้วสิ เธอโอเคไหม ขอโทษนะพี่ชิงอยู่ ฉันขอออกไปข้างนอกแป๊บหนึ่ง ออกไปข้างนอกเหรอ เธอจะไปไหนน่ะ ข้างนอกน่ะมันฝนตกอยู่นะ ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวฉันกลับมา เอ๊ะ ชิ เป็นเดือนนี้เองสินะ โอ้ เอ๊ะ เสี่ยวหลาน เธอไปไหนมาน่ะ ไม่ได้เอาล่มไปด้วยเหรอเนี่ย ทำไงดีล่ะ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะหาพื้นที่ที่ไม่มีใครสังเกตเห็น ถ้าเป็นแบบนี้ งั้นสิ่งที่ฉันจะทำได้ก็คือ ฉัน มีอะไรจะบอกพวกเธอนะ เรื่องนั้นเอาไว้ทีหลังเถอะนะ โอ้ ตอนเนี้ย
เนอะ
ไปเปลี่ยนชุดก่อนเถอะ เธอพูดถูกแล้วล่ะ ทำไมเธอไม่ไปอาบน้ำเลยล่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นหวัดเอานะ ความคิดดีนี่ งั้นก็รีบเข้าไปเลย
เนอะ